สวดไม่ได้ทำให้ใจนิ่ง แต่มันทำให้ใจไม่ไหล
ตา บางวันอาม่าสวดนัมเมียว แต่ใจก็ยังคิดนั่นคิดนี่ อาม่าเลยสงสัย นี่ อาม่ามีสมาธิไหม
อาม่า ถ้าเข้าใจว่าสมาธิต้องนิ่ง ต้องว่าง ต้องสงบ อาม่าจะพลาดของสำคัญไปเลย สมาธิของจริง ไม่ใช่การทำให้ใจนิ่ง แต่คือหยุดใจไม่ให้ไหลไปเรื่องอื่น
ไม่ให้ไหล มันต่างจากนิ่งยังไง
ต่างมากอาม่า ใจไม่ต้องนิ่ง แต่ใจไม่กระจัดกระจาย ตอนสวดนัมเมียว เสียงสวดทำหน้าที่ชัดมาก มันเหมือนลมหายใจ เหมือนจังหวะ เหมือนหลักให้ใจเกาะ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องสงบ ใจอาจยังมีความคิด อาจยังมีเรื่องค้าง แต่ใจไม่ไหลหนีไปหมด มันยังอยู่กับเสียงเดียวได้นานพอ
อ๋อ งั้นสมาธิไม่ใช่ใจว่างใช่ไหม
ใช่เลยอาม่า สมาธิไม่ใช่ใจว่าง ไม่ใช่ใจสงบ แต่คือใจอยู่กับสิ่งเดียวได้นานพอ จนไม่ถูกเรื่องอื่นลากไปง่ายๆ นี่แหละคือสมาธิจากการสวด ไม่ใช่เพราะเสียงศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะเสียงนั้นทำให้ใจมีที่ยึด ถ้าไม่มีเสียง ใจจะไหลไปอดีต ไหลไปอนาคต ไหลไปความกลัว ไหลไปความอยาก แต่พอมีเสียงอะ ใจไม่ต้องนิ่ง แค่ไม่ไหล
งั้นวันที่สวดแล้วใจไม่ว่าง ก็ไม่ได้แปลว่าผิด
ไม่ผิดเลยอาม่า ถ้าใจยังอยู่กับเสียงได้ นั่นแปลว่าสมาธิกำลังทำงาน จำประโยคนี้ไว้เลยนะอาม่า สมาธิจากการสวด ไม่ใช่ใจว่าง ไม่ใช่ใจนิ่ง แต่คือใจไม่ไหลไปเรื่องอื่นง่าย เสียงนัมเมียว ไม่ใช่คำพิเศษอะ แต่เป็นเครื่องมือสมาธิ เหมือนลมหายใจ แต่เป็นเสียง
ฟังแล้ว อาม่าไม่ต้องกดดันตัวเองแล้ว
ใช่อาม่า นัมเมียวไม่ต้องการคนสงบ มันแค่ให้ที่เกาะกับใจ ใจไม่ต้องนิ่ง แค่ไม่ไหล นั่นแหละ สมาธิ